สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรมาอัปเดตชายชลสองต้นนะคะ ที่มุมเกษตรเอ่อสั่งมานะคะ ปลูกเอาไว้ตอนที่เขายังเล็กๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามช่องของมุมเกษตรตั้งแต่ต้นเนี่ยจะเห็นว่าตอนนั้นมุมเกษตรเอามาเนี่ยต้นหนึ่งก็จะมีแค่สี่ใบเล็กๆนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งแค่สองใบสามใบนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็โตขึ้นแล้วนะ มุมเกษตรยังไม่เปลี่ยนดินให้เขาเลยนะคะ ได้มายังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ ก็คือเอ่อแค่แค่ใส่น้ำให้เขานะคะ แช่น้ำให้เขาเนาะ ส่วนอื่นนี่ก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เอ่อมอสของเขาก็ยังอยู่นะคะก็ตอนนี้นะคะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าสีชมพูเขาเริ่มมาแล้วนะคะ มาตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ป้ายนะ แต่ว่าสีชมพูเขาเริ่มซึมๆมาแล้วนะสำหรับต้นนี้เนาะ จริงๆต้นนี้เขาก็ซึมมาแล้วแหละ จริงๆถ้าเห็นถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีสีชมพูซึมๆแล้วเช่นกันนะคะ ต้นนี้นะคะจะเห็นสีชมพูชัดเจนกว่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูนะคะ ว่าเขาจะซึมๆแบบนี้ตลอดไปหรือว่าเขาจะป้ายนะคะ มุมเกษตรเห็นของเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่แบบเขาขายแล้วก็ลูกค้าไม่ไม่ไม่คือเขาจองไว้แล้วก็ลูกค้าเขาก็ซีซีหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลุดจองมานะคะ แล้วก็พอหลุดจองมาปุ๊บเนี่ยก็คือหลอดสีแดงเขาโผล่ออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมุมเกษตรก็จะยังลุ้นอยู่นะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะว่าชายชลเนี่ยเวลาที่เอ่อถ้าเขาจะป้ายเนี่ยเขาป้ายตั้งแต่ใบแรกที่เขาเขาเขางอกออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่เอ่ออยู่ในกลุ่มบอนสีนะคะ เขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยมาป้ายเอาตอนโตนะคะ มุมเกษตรก็ยังลุ้นอยู่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเขาก็คอมเมนต์นะคะว่าของเขาเนี่ยมาป้ายเอาตอนโตเหมือนกันนะคะ แต่ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเช่นกันนะคะ ที่ เอ่อ มาให้ข้อมูลมุมเกษตรนะคะ ว่าของเขาเนี่ยเขียวตลอดเลยไม่ป้ายนะคะ ก็มีข้อแนะนำหลายหลายอย่างมากนะคะ อย่างบางคนเขาก็บอกว่าให้เด็ดเด็ดใบทิ้งให้หมดนะคะ เหลือแค่ใบเดียวนะคะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนดินให้เขานะคะ โดยใช้ดินดินใบมะขาม ดินหมักใบมะขามหรือว่าดินจามจุลีก็ได้นะคะ ปลูกแบบนั้นเนี่ยก็คือ ก็หลังจากที่เขาเขาไม่มีเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงใบแล้วไม่ต้องอะไรแล้วนะ เขาจะแดงออกมานะคะ แบบนี้แต่มุมเกษตรก็ยังยังไม่ทำนะคะ ก็ยังลุ้นอยู่ลุ้นแบบธรรมชาติแบบนี้เนาะ ใครคนไหนที่เป็นสายลุ้นเหมือนมุมเกษตรนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อของตัวเองเนี่ยใช้วิธีไหนแล้วได้ผลก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ จริงๆมุมเกษตรก็อยากจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขาแล้วนะคะ แต่ว่ายังยังไม่มีเวลามาทำเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรากของเขานะคะ อ่าเห็นไหม รากของเขาทะลุกระถางไปอยู่ ในน้ำนะคะ อาจจะน้ำอาจจะขุ่นนิดนึงนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่ารากของเขาเนี่ยทะลุลงไปหมดแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมกระถางนี้เห็นชัดเจนนะคะอ่ะรากของเขาทะลุลงไปหมดแล้วนะแสดงว่ารากของเขาเนี่ยเต็มกระถางแล้วนะจริงๆมุมเกษตรต้องมาขยับไซส์กระถางแล้วก็เปลี่ยนดินให้เขานะคะเผื่อว่าเขาจะแดงมาให้มุมเกษตรนะคะสายลุ้นป้ายนะคะเชื่อว่าทุกๆคนนะคะที่เป็นสายลุ้นเนี่ยก็คือทุกๆหลอดที่เขาแทงออกมาเรามักจะลุ้นอยู่ตลอดนะคะว่าเขาจะออกมาป้ายไหมเนาะก็เริ่มที่จะเป็นสีแดงแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้คนที่แบบสายลุ้นเหมือนกันนะคะลุ้นป้ายเหมือนมุมเกษตรนะคะเดี๋ยวเราเราเราก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าเขาจะป้ายให้เราไหมนะคะแต่จริงๆชายชลนะคะถ้าเขาไม่ป้ายเขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะจะออกเป็นสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนนะคะตรงกลางก็น่ารักดีนะคะก็หลายๆคนนะคะเขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นต้นเขียวนะคะต้นเขียวก็จริงแต่เวลาที่เอ่อหัวเขามีหัวแล้วก็ผ่าออกมาก็คือลูกเขาป้ายอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เป็นมือใหม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเพื่อนๆที่อยู่ในวงการบอนสีมาหลายหลายปีนะคะเขาก็เขาก็ให้ข้อมูลมาแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีลุ้นอยู่นะคะเราก็เลี้ยงให้เขาโตถ้าเขาไม่ป้ายเราก็ผ่าเอาเผื่อที่จะได้ลูกออกมาป้ายนะคะโอเควันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตชายชลที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนละกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับสายลุ้นป้ายนะคะที่ที่ลุ้นเหมือนมุมเกษตรนะคะเราลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ